เหลืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมซื้อขนมกันเนี่ย แกะได้
แกะเลย
แกะเลย
แกะเลยกินเลยของฟรี
ของใครก็ไม่รู้
กินกันเถอะ ตั้งใจทำงาน
ไม่ใช่แก
แก ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นทำไมเลย
ใส่แว่นหน่อย
อะไรของแก
อะไรก็ไม่รู้ ไปไม่ฉันแกะไม่ได้เนี่ย
อยากอยากจะ แกะเลย นี่ดูสิ โอ้ยดูผู้ชายสิ โอ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
หล่อมากเลยอะดูสิ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะเธออ่ะกินขนมดีกว่า กินเลย อร่อยมากเลยอ่ะเธอกินเลยเธอ
มาชำระค่าบริการค่ะ
อุ๊ยสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะสวรักษ์เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ะ ค่ะ หล่อดี
ไม่รู้ว่ากี่งานแล้วเนี่ย
จริงสิกี่คนนะเนี่ยจริงๆด้วย
ได้ที่ น่าเบื่อ
SC Modeling นะคะ
ค่ะ
ค่ะไหนขอดูใบก่อนเนาะ โอเคนะคะ ใบเสร็จรับเงินนะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างโอนเป็นเช็คมานะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปเข้าไปเช็คเนาะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่สุกันดาค่ะ เรื่องที่ CPA ที่พี่สุกันดาให้อนงเป็นคนหาค่ะ ตอนนี้อนงทาบทามได้หนึ่งคนแล้วนะคะ ก็ชื่อคุณนฤมลค่ะ
อ๋อนะคะ
ค่ะ
ค่ะยังไงพี่ก็ไว้ใจน้องอนงนะคะก็ดีเหมือนกันค่ะว่าเราจะได้
ค่ะ
เข้ามาทำงานได้เลยเนาะ
ค่ะ จะได้เริ่มงานเลยประมาณนั้นนะคะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่สุกันดา
ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยน่าเบื่อมากเลยเนี่ย อะไรอ่ะ
สวัสดีจ้ามน
วันนี้มันทำงาน
ยุ่งอยู่ไหม โอเค เดี๋ยววันนี้ว่างหรือเปล่า เจอกันร้านเดิมนะ จ้ะ เรื่องนั้นแหละ โอเค ไว้เจอกันจ้ะ จ้ะ น้ำมนต์ รอนานไหม ไม่นาน โอเค คุยกันเลยนะ มน ตามที่เราได้ตกลงกันไว้ เรื่องบริษัทฉันอะ เธอโอเคไหม
อืม ก็ โอเคนะ
ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องโอฉันขอถอดแว่นก่อนนะ ฉันรู้สึกว่า เสแสร้งมากเลยตอนที่อยู่ในร้าน ตอนที่อยู่ในออฟฟิศอะ เรามาดูรายละเอียดกันนะ ว่า เราจะหาเงินจากที่ไหนได้มั่ง
โอ๊ยเวลาของฉัน เออใบหวยไปตกเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน
อ่ะเด็กๆจ้าเดี๋ยวพี่ไปประชุมข้างนอกนะ
ค่ะ อุ๊ยพวกเธอ งานเด็ด
อะไรของเธออีกแล้วเนี่ย
ดูสิ
อะไรของแกเนี่ยฮะ
ดูรายละเอียดสิมันไม่ตรงกับที่ฉันบันทึกเลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยอดไม่ตรงกัน
จริงด้วย
อุ้ยจริงด้วยดูสิ ไม่ตรงกันเลยอะ
เปิดประเด็นจ้า เรื่องเมื่อตอนกลางวันเนี่ยจะเอายังไงกันดีเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิเรื่องของคุณอนงอะจะเอายังไง
เอายังไงก็เธอแหละเป็นคนบอก
ฮะ
ไม่ได้นะบุ่มบ่ามเข้าไปอ่ะยิ่งพี่อนงอ่ะเป็นเด็กของซูนสุกันดาตกงานแน่เลย
ใช่สิ
ฉันเครียดแต่เป็นคนบอกเนี่ย
ดีไม่ดีเนี่ย
พูดเลยเนี่ย
เมาส์มอยกันจ้าเด็ก
ก็คุณอนงอะสิ
ๆตกใจอะไรกันคะอะไรคะคุณอนง
เปล่าค่ะ
สะกิดอะไรกันมีอะไรก็พูดมา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะเป็นคนเล่าให้คุณสุกนาฟังเองค่ะ
อ่าฮะค่ะ ค่ะพี่หมานใช่ไหมคะ อ๋อค่ะนี่ดาเองนะคะพอดีว่าอยากจะรบกวนพี่สมานนิดหน่อยอะค่ะว่าคืออยากจะให้หาผู้สอบภายในให้ดาหน่อยอะค่ะพอดีว่าบริษัทของดา ก็มีปัญหานิดหน่อยอะค่ะ อ๋อค่ะประมาณเมื่อไหร่อะคะพี่หมานพี่สมาน อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาช้าไปหน่อยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะขอรายงานสามไตรมาสหลังหน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
ซิ่งเธอช่วยตรวจใบเสร็จรับเงินกับใบกำกับภาษีให้หน่อย
ได้ค่ะ
เอ๊ะพี่นุ๊ก ฉันว่าฉันเจอแล้วนะเนี่ยที่ผิดพลาดอ่ะดูสิ
สวัสดีค่ะพี่สุกันดา
สวัสดีค่ะน้องอนง วันนี้ที่พี่เรียกน้องอนงมาก็คงพอจะทราบแล้วนะคะว่าพี่เรียกมาทำไม เราเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะพี่ไม่ยืดเยื้อละ
ค่ะ
ก็ พี่รู้สึกเสียใจนะคะต่อความไว้ใจที่พี่มีต่อน้องอนงที่น้องอนงคิดผิดทำผิดต่อวิชาชีพจรรยาบรรณของตัวเองแล้วก็ทำผิดต่อบริษัทของพี่ ยังไงพี่ก็เห็นควรว่าสมควรให้น้องอนงออกนะคะ
ค่ะ ค่ะในความ ในความคิดของอนงนะคะอนงต้องกราบขอโทษพี่สุกันดามากนะคะ ที่อนงได้ทำผิดต่อบริษัท แล้วก็ทำผิดต่อจรรยาบรรณมาตลอดนะคะ ความผิดที่อนงได้รับอนงคิดว่า เหมาะสมแล้วนะคะ ที่พี่กันดาจะให้อนงออก กราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่พี่สุกันดาไม่เอาเรื่องอนง ค่ะ
ส่วนเรื่องของคุณนฤมลที่น้องหามาให้พี่นะคะพี่ก็จะไม่นิ่งเฉยเหมือนกันพี่ก็จะส่งเรื่องของเขา ไปทางสภาให้ทางสภาจัดการละกัน
ค่ะ
ส่วนน้องอนงพี่หวังว่าต่อไปหากว่าเขาทำงานที่ไหนน้องจะไม่ทำผิดต่อวิชาชีพของตนเองอีกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่สุกันดา